ต้องอยู่ใกล้ๆลัมเบอร์เข้าไว้ฮะ อ้าว โอ้โห โดนสิครับผมแบบนี้ กูตาย กูตาย กูจะมาอ้าว อะไรครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ โอ้ย ในที่สุดก็ได้เล่นอ่ะ บอกแบบนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ Azzen'ka นั่นเองนะครับผม วันนี้เสียงค่อนข้างแหบนิดนึงนะฮะ เพราะว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับผม โอเค เป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะ let's go let's go โอเค ก็ใน patch นี้ก็ยังไม่โดน nerf นะครับผมสำหรับ Azzen'ka นะฮะ เดี๋ยวผมจะออกเซตนี้เลย ลด cooldown เขาเซตมาเป็นลด cooldown เหรอ โอเค อันนี้เป็นเซตที่ผมไปก๊อปมาจากอันดับหนึ่ง <laughs> นะครับผม โอเค คิดว่าน่าจะเป็นเซตที่ดีที่สุดแล้วแหละ ฝั่งเราได้ลิกเตอร์ด้วย โอ้โห งั้นเราต้องออกยกก่อนฮะ เฮ้ยเจ้าปั๊บปั๊บป๊าบเขาให้เดี๋ยวมามาแล้ว เดี๋ยวมามาแล้วระวังระวังเดี๋ยวมามาแรงมากต้นเกม ผม main เรียวมะ ซี่คิกซี่ อย่าให้คิกซี่ได้ creep แต่ก็ไม่ทัน คิกซี่ไม่ได้ creep หนึ่งตัวอ่ะสวย แจมแมว แจมแมวระบักหามเอ้ย แก๊งไหนดี แก๊งไหนดีท่านผู้ชม แก๊งบนดีกว่า มาแล้ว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  โอ้ยเดี๋ยวมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันจะแทงกูละจะ คิดว่าไม่รู้ คิดว่าไม่รู้ เอาเพนไม่เทรดกลางเหรอครับ โอ้โห ปกติจะเจอป่าเทรดกลาง ต้องไปแก๊งร่าง นี่ไงเมจเข้ามาถึงแล้ว อุยอน โอ้โหฟราฟ ฟราฟราฟราไม่ถึงสัก skill
Are you lost, traveler?
โอ้ย เป็นไงเล่า ฟอเรนป่าวะท่านผู้ชมเกมเดะฟอเรนป่าวะก็มาครับน้องๆโยนไหไปโยนไหไป วางโดนดึงฮะ หลัง creep ไว้หลัง creep ไว้ อุ้ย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  ต่างคนต่างมียก ช่วยชีวิต เพนปะทะฟอเรนเพนปะทะฟอเรนเอาว่า เอาว่าช็อตนี้ ช็อตนี้ ยังไง ไม่ โอ้โห กูรู้เลยว่ามึงจะทำอะไร <laughs> จะทำอะไรเราพ่อหนุ่มอ้วง ไอ้เต้า ไอ้เต้า โอ้โห เรา สู้กับไอ้เต้า เพนปิดฟอเรนไม่ลงเฉย ฟอเรน patch นี้เขาลำเร็วครับผม เราต้องทำใจ <laughs> โดนอีกปะเนี่ยกู ปึ๊บ ช่วยล่าง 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฟอเรนเอา creep แล้วครับ กลับต้องกลับแป๊บแป๊บ สวยว่ะ เอาว่ะ โอ้มันช่วยกันจบแล้วชีวิตเอื้อ มีเกิดครับผมไม่เป็นไร
You have been defeated.
ลิกเตอร์เราทำไมไม่มาอ๋อเลือดน้อย โอ้โห ออกอะไรดีอะตัดเลือดก่อนเหรอตัดเลือดก็ได้เจอฟอเรน แต่ตัดเลือด patch นี้มันโดน nerf นะฮะแต่ว่าก็ต้องออกอยู่ดีเนาะ เพราะเราเป็นตัวที่ skill ไกลที่สุดละ นะครับผม มั้งนะ ย้อนไกลกว่ากูนี่หว่าป่าเราทำไมไม่ฟาร์มให้หมดวะเพื่อนเหลือทั้งตัวหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้โหโอ้โห เออ เออ <laughs> เดี๋ยวมาแม่งมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาถึงนี่เลยเดี๋ยวมาถึงนี่เลย เอ้ยมาถึงนี่เลยเออมาในป้อมเนี่ยในบ้านเนี่ยในบ้านเนี่ยเพื่อน ในบ้านเนี่ย เออในบ้านเนี่ย ในบ้านเนี่ยในบ้านเนี่ย เออ เออโอ้ยมันจังวะ แวบ เฮ้ยสวยจัด <laughs> โอเคได้มานามาใช้สวยงามอยู่ฮะ ถือว่าไม่อะไรเท่าไหร่วิธีเล่นของมันก็ ใน patch นี้ ulti มันสามารถผลักได้นะท่านผู้ชม Azzen'ka นะฮะนี่ patch ก่อนจะไม่สามารถผลักได้นะแต่ว่าใน patch นี้ถ้าโดนตัวล้วงเข้าหาตัวเนี้ยเราใช้ ulti ผลักหนีได้นะฮะ <laughs> เจอสองเด้งเป็นไงล่ะมึงเจอสองเด้ง เจอสองเด้ง หืมกูหลบเป็นผมหลบเป็นอะครับพี่ ไม่ได้แดกบอกเลยไม่ได้แดกมาสลับเลนว่ะ ช็อตนี้เอาว่ะ เพนเข้าไปค่าสวยครับตีล่างครับ
Your tower has been destroyed.
เฮ้ย flicker ใส่ว่ะ เอาว่ะ ดูเรื่องเลยว่ะช็อตนี้ โอ้โห ยังไงดียังไงดียังไงดี พอเรียนลำไตห่านหมดเลย damage ยังไม่มีเลย
Your tower has been destroyed.
ต้องรอยอนด้วย ปั๊บปั๊บปั๊บ ไปหมดแล้วฮะบงบับ บับบงบับบงบงบับถอยมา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  โอ้ตายมะนะ ไม่น่ารอดโอ้โห โอ้ ฝากกลางด้วยครับ
Keep an eye on the tower.
ได้อยู่ ได้ก็บ้าละฟอร์เรนมาด้วยรอเจาะเวทก่อนฮะ ฆ่ามัน โอ้ฆ่าเลียวมาไม่ได้ โอ้ชิดกลางเข้าล่างก็เข้า กันล่างก่อนดีกว่า เดี๋ยวมาตายแล้วฮะ <laughs> แต่กูจะกันยังไงดีวะเนี่ย เวียนเอ้ย บ้าเอ้ยเอาบนให้ได้หน่อยเพื่อน หลังโดนหลังแหก สวยว่ะโอ้โหช็อตนี้ เอาละสิอุ้ยล่างผมไปเอง ผมไปเอง ผมไปเองทุกคน โอ้โหไม่ได้มีซีน อดได้ซีน แต่ไม่เป็นไรเพื่อบ้าน เพื่อป้อม ลุยไปฮะลุยไป ตีล่างแล้วกันนะท่านผู้ชม Azzen'ka ไม่มีขาวิ่งช้ามากเอาละครับผมเมตีบ้านฮะ <laughs> ดันหน้า ดันหน้าดันหน้าครับ ดันหน้าครับระวังระวังระวัง เฮ้ยเขามีกลัวเขามีกลัวเรานิดนึง หลังแตกปะนั่น หลังแตกจริงด้วย เฮ้ย โดนกำหมัด กำหมัดว่ะ สวัสดียูโซฟอร์เรนจะไปไหนครับเพื่อน จะไปไหนครับพี่ กด skill มั่วๆนัวๆไปก็อ้าวตายหมด เอาแล้วเอาแล้วยอนเอ็ดแล้วว่ะ ยอนอย่างเก่ง ยอน patch นี้มันเก่งมาก assist 7 ตัว ยังโหดไม่ตายอ่ะ อุ้ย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  จบเลย จบเลยว่างั้น ยังโดนกูอีก <laughs> อุตส่าห์ยืนแอบยังโดนอีกกำลังไปครับเพียน กำลังไปครับเพียนเพนไปโอ้โหตายห่านหมดครับผม บอกเลยว่าเพียนช็อตนี้
An enemy has been defeated.
Double kill.
นี่เนี่ย
Triple kill.
ต้องอยู่ใกล้ๆลัมเบอร์เข้าไว้ฮะ อ้าว โอ้โห โดนสิครับผมแบบนี้ กูตาย กูตาย กูจะมา เกือบระบระบาครับ โอ้ยจังไดล่ะจังไดล่ะ เอ้า ดึงมูกูดิเท่า ดึงเพื่อนผมละฮะ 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 ไป โอ้ยกูต่างคนต่างดึง เอาว่ะ ช็อตนี้ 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 ยังไง เออเลียวมะเลียวมะครับผม ตัวรักตัวห่วง ตัวรักตัวห่วง จัดการ จัดการจบเกม ดู ดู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 ไม่จบ <laughs> ไม่จบ เพื่อนเราบอก เพื่อนเราบอก อย่าพึ่งใจเย็น จบดีรอเพื่อ เออ bye bye ครับผม เออ เอาว่ะ Azzen'ka ว่ะ เก่งขึ้นเยอะเลย ยังโหด ก็ไม่โหดเท่าไหร่นะฮะ ก็ยังขาดตายอยู่แต่ว่า เล่นได้กว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะ เมื่อก่อนนี่อย่างยากนะฮะ <laughs> โอ้โห อันดับ 5 เหมือนจะได้แต่ assist นะเกมเนี้ย โอ้โห assist 10 ตัว <laughs> ตาย 5 kill 4 ก็ผมก็ kill เยอะอยู่นี่หว่า โอ้โห ก็ kill เยอะอยู่นะ ทำ damage ไปเท่าไหร่ โอ้โห damage 80,000 เองเลยฮะ <laughs> โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับผม ใครชื่นชอบก็อย่าลืม sub และแชร์กันเหมือนเดิมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ see you again.